การนิรโทษกรรมไม่ได้น่าจะ เห็นหัวคนที่โดนคดี 112 เลยนะ ผมในฐานะคน ที่โดนคดี 112 เนี่ยตั้งแต่ปี 57 แล้วสำหรับน้องๆทั้งหลายที่ออกมาเคลื่อนไหวที่เริ่มมีขบวนการที่เขาเรียกกันว่าขบวนการ3นิ้วเนี่ยเพิ่งเริ่มปี 63 ในฐานะที่ผม โดนคดี 112 ตั้งแต่ปี 54 เนี่ยก็เลยอยากจะเล่าเพราะว่าหลายๆคนน้องๆหลายคนเนี่ยที่เพิ่งออกมาเคลื่อนไหวตั้งแต่ปี 63 เข้ามาเนี่ยเชื่อว่า ยังไม่รู้ว่ายังมีเสื้อแดงหลายคนที่ก่อนหน้านี้โดนคดี ทั้ง 112 แล้วก็คดีที่เกี่ยวกับการเมืองอื่นๆ แล้วก็ ซึ่งบางคนเนี่ยได้ปล่อยตัวไปแล้วพ้นโทษไปแล้ว ขณะที่บางคนเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำอยู่เลย ตอนนี้พูดไปเนี่ยเชื่อว่าแม้แต่เสื้อแดงเองหลายคนก็ยังไม่รู้ว่ามีเสื้อแดง อยู่ในเรือนจำจากคดีนับตั้งแต่ปี 57 มีอยู่ในเรือนจำเนี่ย ประมาณเกือบ10 คน ถือว่าเยอะนะ แล้วที่น่าเศร้าคือร่างพวกนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โดนคดี 112 เกือบ10 คนเนี่ยแต่คดีที่พวกเขาโดนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคดีเกี่ยวกับพวกครอบครองวัตถุระเบิด แล้วก็ ความผิดต่อชีวิต เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ปาระเบิด อย่างเช่น กรณีของคุณกฤษดาชัยแท้อันนี้คือไปปาระเบิดใส่ม็อบกปปส.ปี 57 แถวกองสลากซึ่งตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตด้วย ใช่ แถวอนุสาวรีย์สำนักงานกองสลากเก่านะไม่ใช่ใหม่ใหม่มันอยู่นนทบุรีกองสลากเก่ามันจะอยู่แถวราชดำเนิน ตอนนั้นในม็อบกปปส.มีผู้เสียชีวิต ก็เลยแต่ว่าเขาหนีไปแล้วโดนจับได้ปี 61 ปัจจุบันเขาก็ยังอยู่ในเรือนจำด้วยโทษจำคุกตลอดชีวิต ต่อมาก็ยังมีเคสของคุณ ยุทธนา เย็นพินโยกับคุณมหาหินขุนทองสองคนเนี่ย เป็นผู้ต้องหาคดีปาระเบิดหน้าศาลอาญา รัชดาเนี่ยปี 57 หลังการรัฐประหารแต่โดนจับปี 58 เขาตั้งแต่ปี 58 จนถึงปัจจุบันปี 68 เขาอยู่ในเรือนจำ10 ปี ยังไม่เคยได้ออกไปเลย แล้วที่น่าเศร้าคือปี 65 เนี่ยศาล พิพากษามาว่าจำคุก 34 ปี 4 เดือน เขาเลือกที่จะไม่อุทธรณ์ต่อ เพราะเขาเหนื่อยล้ากับการที่สู้คดีในเรือนจำมาเกือบ10 ปีแล้ว คดีเขาเลยสิ้นสุดแล้วก็ยังไม่ได้รับการอภัยโทษได้รับการอภัยโทษไปรอบหนึ่งแล้วได้ลดโทษลงมา แล้วเขาก็หวังว่าถ้ามีการอภัยโทษอีกสัก2 ครั้งเขาก็น่าจะได้ออก แต่ซึ่งนิรโทษกรรมเนี่ยก็ไม่ได้รวม คดีครอบครองวัตถุระเบิดแล้วก็ความผิดต่อชีวิต แล้วก็ยังมีอีกหลายคดีนะที่อยู่ในเรือนจำแต่ว่า คือก็อยากจะบอกว่าน้องพวกเสื้อแดงพวกนี้เขา เขาอาจจะไม่ใช่คดี112ก็จริงแต่ก็อยากจะให้เราเห็นใจว่าเขาโดนคดีเกี่ยวกับระเบิดอะไรพวกนี้ซึ่งแม้แต่น้องๆส้มน้องๆโดยเฉพาะกลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนคดีระเบิดครอบครองวัตถุระเบิดอะไรพวกนี้แต่ปรากฏว่าในนิรโทษกรรมเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับระเบิดแล้วก็คดีเกี่ยวกับความผิดต่อชีวิตก็อยากให้เมื่อตอนนี้ผ่านวาระแรกไปแล้วก็อยากจะให้วาระสองเนี่ยช่วยรับพิจารณาด้วย ในส่วนของความผิดต่อชีวิตแล้วก็วัตถุครอบครองวัตถุระเบิดเพื่อที่จะให้พวกเสื้อแดงที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยกว่าเกือบ10 คนแล้วก็น้องๆ เกี่ยวกับระเบิดเนี่ยจะได้รับ เพราะน้องๆส้มเนี่ย ที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้แล้วก็มีอีกหลายๆ ถึงมาแล้ว